ชื่อตุ๊กนะคะ ในเพจลูกค้าจะเรียกติดปากว่าพี่ตุ๊กนะคะ ไม่ว่าคนแก่คนเด็กจะเรียกหมดเลยพี่ตุ๊กพี่ตุ๊กติดปากหมดเลยค่ะ ตุ๊กนาทีทองเนี่ยมาจากที่ตุ๊กจัดนาทีทองให้ลูกค้าทุกรอบในการไลฟ์สด แล้วก็ตุ๊กจัดนาทีทองค่อนข้างที่จะเยอะมากในหนึ่งวัน วันที่จัดนาทีทองเยอะที่สุดคือสองร้อยชิ้น ขายแบบขาดทุนสองร้อยชิ้นหนึ่งร้อยชิ้น ก็เลยได้ฉายาว่าพี่ตุ๊กนาทีทองมาค่ะ ธุรกิจตอนนี้ที่ทำอยู่ขายออนไลน์ก็ว่าได้พูดง่ายๆว่าเป็นแม่ค้าออนไลน์คนหนึ่งค่ะในโลกออนไลน์ขายเป็นขนมผลิตเองด้วยแล้วก็เป็นขนมที่เรารับมาจากโรงงานด้วยนะคะแล้วก็เป็นธัญพืชทุกชนิดเลยที่เราอบเองเอาแรกๆนะคะก็ไปรับเขามาก่อนนะคะถั่วแรกๆก็จ้างเขาอบค่ะพอเรามีวอลลุ่มมากขึ้นมากขึ้นนะคะเราก็เห็นถึงว่าจ้างเขาอบเรากำไรเหลือน้อยก็เลยใช้ความรู้ความสามารถความกล้าความทุกอย่างไปซื้อเตาอบมาแล้วลองมาอบเองนะคะด้วยพื้นฐานที่เราเองตอนสมัยเด็กๆบ้านจนต้องไปทำงานเสาร์อาทิตย์ไปได้วิชาทำขนมอบมาก็เลยเอาวิชาตรงนี้ค่ะมาอบขนมอบถั่วตอนนี้เพราะว่าตอนสมัยเด็กๆคหกรรมเป็นเป็นสาขาที่เรียนง่ายสุดเราไม่ค่อยชอบเรียนเท่าไหร่เราก็เลยเรียนคหกรรมไม่น่าเชื่อว่ามันจะได้มาใช้ประโยชน์ในตอนนี้เลยนะคะก่อนหน้านี้ตุ๊กก็ทำเกี่ยวกับขนมขนมนี่แหละค่ะตุ๊กมีแฟรนไชส์ปาต้องโกชื่อโกปะคะเป็นธุรกิจแฟรนไชส์ขายแป้งให้กับลูกค้าโดยที่ตุ๊กรับหน้าที่เป็นคนผลิตแป้งให้ลูกค้าเพื่อไปผสมน้ำแล้วให้ลูกค้าไปขึ้นรูปเป็นปาต้องโกธุรกิจแฟรนไชส์อ่ะตุ๊กอยู่ในส่วนของการผลิตเมื่อก่อนตุ๊กไม่ชอบเจอคนไม่คุยกับคนไม่ออกนอกบ้านฉันอยากจะอยู่ในครัวอย่างเดียวคือเมื่อก่อนเนี่ยตุ๊กมีความคิดว่ามันวุ่นวายการเจอคน ทุกอย่างต้องปรับตัวค่ะเมื่อเราไม่อยากเป็นคนเดิมละที่ไม่คุยกับใครเราไม่อยากเป็นคนเดิมแล้วเราอยากจะลองทำอะไรใหม่ๆอยากจะลอง challenge ตัวเองทำอะไรใหม่ๆก็ฝึกไลฟ์สดกว่าจะไลฟ์ได้ร้อยครั้งแรกนะคะยากมากพูดจะผิดผิดถูกถูกผิดผิดถูกถูกลูกค้ายังบอกว่าแม่ค้าพูดพูดแบบลูกค้าฟังไม่เข้าใจเลยหลังๆมาเราก็ฝึกบ่อยๆบ่อยๆจนจนสามารถที่จะไลฟ์สดแบบได้ทีละสี่ชั่วโมงค่ะ จำได้ค่ะความรู้สึกครั้งแรกแบบโอ้โหพอถึงเวลาไลฟ์สดเหมือนกับแบบเฮ้ยเอาฉันไปผูกคอตายดีกว่าฉันไม่อยากจะพูดเลยอะไรอย่างเงี้ยไหนฉันก็ต้องพูดเพราะว่ามันเป็นหน้าที่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอทำมาเรื่อยๆวันไหนไม่ได้ไลฟ์รู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้เราขาดอะไรในชีวิตไปเราไม่ได้ขายของมันเป็นความรู้สึกแบบนี้เลยพอเราทำมาทุกวันทุกวัน ปัญหาในการทำออนไลน์นะคะที่ร้ายแรงที่สุดของร้านค้าทุกร้านหนึ่งออเดอร์ตกหล่นสองของแพ็คไปไม่ครบสามของแตกหักเสียหายจะมีแค่สามปัญหานี้แหละค่ะที่คนทำออนไลน์แต่ตุ๊กอ่ะเป็นคนหนึ่งที่เตรียมตัวไม่ใช่เขาเรียกว่าเตรียมตัวเตรียมใจในการรับปัญหาไว้อยู่แล้วตุ๊กไม่ได้ซีเรียสว่าลูกค้าโทรมาด่าแล้วเราจะต้องด่ากลับถ้าลูกค้าโทรมาโวยวายแล้วเราจะต้องนอยคือตุ๊กพยายามจะแก้ปัญหาทุกอย่างให้มันผ่านพ้นไปทีละเปราะทีละเปราะกับลูกค้าที่โทรมาวีนเราเท่าไหร่ตุ๊กก็พยายามจะเข้าใจลูกค้าแล้วก็คุยกับลูกค้าให้ดีที่สุดลูกค้าเป็นไฟเราจะไม่เป็นน้ำมันที่ไปราดไฟให้มันลุกโชนขึ้นมาไม่ทำอย่างนั้นแล้วตุ๊กก็จะบอกแอดมินทุกคนว่าจะไม่ไปต่อล้อต่อเถียงกับลูกค้าเด็ดขาดและอีกอย่างหนึ่งร้านตุ๊กเนี่ยรับประกันความพึงพอใจสินค้าไม่ดีสินค้าแตกหักเสียหายสินค้าไม่ได้คุณภาพตุ๊กเคลมเงินคืนให้ทุกกรณีนะคะ ตุ๊กยังไม่เคยเชื่อมั่นเลยว่าเราจะสามารถมีกิจการคนเดียวได้เพราะว่าโกบะค้าเราทำกับพี่น้องสามคนแต่ออนไลน์งานนี้เฮ้ยเราทำได้ว่ะเฮ้ยถ้าผัวทิ้งแม่งกูทิ้งได้เลยไม่เดือดร้อนแล้วเราหาเงินเองได้อะเราเลี้ยงลูกเองได้อะเป็นความภูมิใจลึกๆในใจเราว่าเราเองคนเดียวก็สามารถที่จะทำอะไรได้ประสบความสำเร็จได้กับเขาเหมือนกัน ตุ๊กเองเพิ่งจะเริ่มทำ YouTube จากศูนย์ซับตุ๊กเองก็เริ่มขายของจากศูนย์ไลค์ตุ๊กเองเป็นคนที่เริ่มทุกอย่างเนี่ยจากศูนย์ร้านพี่ตุ๊กตุ๊กเริ่มมาจากศูนย์ลูกค้าจะได้ดูพัฒนาการของคนคนหนึ่งที่พยายามทำอะไรบางสิ่งบางอย่างมาตลอดแล้วก็เริ่มเห็นผลตุ๊กอยากจะให้เอาไปเป็นตัวอย่างว่าคนธรรมดาก็สามารถที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรที่ที่เราอยากทำที่เราตั้งใจจะทำเนี่ยแล้วเราก็อาจจะมีรายได้เพิ่มขึ้นสิบเท่าร้อยเท่าได้ด้วยตัวเราเองหกเดือนแรกแปดเดือนแรกแทบจะไม่มีกำไรด้วยซ้ำแต่ตุ๊กก็ยังยืนหยัดที่จะทำถามว่าตุ๊กท้อไหมโอ้โหร้องไห้กับสามีเป็นร้อยครั้งอยากจะเลิกเป็นพันครั้งแต่ก็ไม่เลิกแต่ก็ยังทำต่อไปก็ยังสู้ทำต่อไปอย่าพูดว่าเดือนแรกมีกำไรเท่าไหร่พูดว่าแปดเดือนแรกแทบจะไม่มีกำไรเลยจากการขายออนไลน์มากกว่า ตอนโควิดตุ๊กมียอดขายล้านแรกซึ่งเป็นยอดขายสูงสุดเท่าที่เคยขายได้มาเลยช่วงเดือนเมษาที่ทุกคนบอกว่าขายไม่ได้แต่ตุ๊ก ยอดขายตุ๊กเติบโตที่สุดคือขายได้ประมาณหนึ่งล้านปัจจุบันยอดขายก็ประมาณห้าล้านต่อเดือนระยะเวลาประมาณหนึ่งปีค่ะมีกำไรแค่สามเดือนคืนทุนค่ะทำมาหนึ่งปีขาดทุนแปดเดือนอีกสามเดือนมีกำไรถือว่าคืนทุนค่ะ จุดมุ่งหมายของตุ๊กเอาต่อลูกค้าก่อนนะคะ คือตุ๊กอยากจะมีการขายที่เยอะขึ้นเพื่อให้ลูกค้าได้สินค้าราคาถูกลง ตุ๊กอยากให้ลูกค้าได้ซื้อในราคาที่ถูกลงไปอีก ส่วนที่สองในส่วนของพนักงานตุ๊กอยากให้ทุกคนมีรายได้มากที่สุด และอยากให้ได้สวัสดิการที่ดีที่สุดเท่าที่ผู้ประกอบการคนหนึ่งจะให้ลูกน้องตัวเองได้จะให้พนักงานได้ เฮ้ยเดือนหนึ่งต้องหยุด ยี่สิบ วันนี่จะหยุดทำไม สิบสอง วัน สิบห้า วันตามปฏิทิน เดือนหนึ่งทำไมเราไม่หยุด ยี่สิบ วัน ยี่สิบห้า วัน ใช่ไหมคะ ตุ๊กอยากจะให้สวัสดิการตรงนี้ ยอดขายออนไลน์ตุ๊กไม่เคยน้อยลงทุกวัน ยิ่งขายยอดยิ่งเพิ่มขึ้นทุกเดือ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 น เพราะฉะนั้นแล้วออนไลน์เนี่ยยังเพิ่งเริ่มต้นค่ะ คือตลาดนี้มันเป็นตลาดที่ยังเพิ่งเริ่มต้น มันเหมาะสำหรับทุกคนที่พร้อมจะเข้ามาได้ทุกคนเลยไม่ว่าใครก็ตามค่ะ การทำธุรกิจนะคะ หรือการขายของหรือการเป็นแม่ค้าอะไรก็ตาม ข้อแรกเลยคือหนึ่งต้องอดทน ไม่มีอะไรจะขาดทุนหรือได้กำไร เราอย่าคิดว่าการขาดทุนเดือนแรกสองเดือนแรกสามเดือนแรกนั่นคือการขาดทุน แต่จริงๆแล้วถ้าทำไปสักพักหนึ่งน่ะทุกอย่างมันจะต้องมีจุดที่คืนทุน เราจะต้องยืนหยัดไปให้ถึงจุดที่คืนทุน ดูคู่ค้าเป็นหลัก แล้วก็ดูคู่แข่งเป็นครู คู่ค้าคู่แข่งตุ๊กจะไม่เคยไปบล็อกตุ๊กจะดูคู่แข่ง คู่แข่งขายยังไง คู่แข่งขายอะไร คู่แข่งใช้กลยุทธ์ไหน เราเลียนแบบแล้วเราก็พยายามที่จะพัฒนาตัวเราให้เท่ากับคู่แข่งเพื่อที่เราจะได้มีลูกค้าที่มากเหมือนกับเขาค่ะ อย่าเพิ่งท้อในช่วงเศรษฐกิจที่ไม่ดีนะคะ ใครทุกคนเกิดมาก็ต้องเจอปัญหา คือกว่าที่ตุ๊กจะมี หนึ่งพัน กล่องต่อหนึ่งวันได้ตุ๊กก็เคยขายหนึ่งกล่องเคยขายสิบกล่องมาก่อน เคยนั่งร้องไห้เพราะไม่มีลูกค้ามาก่อนนะคะ เคยไลฟ์มีคนดูสิบคน ยี่สิบคนมาก่อน อย่าเพิ่งท้อนะคะ แล้วก็สู้ต่อไปนะคะ ตุ๊กเป็นกำลังใจให้ค่ะ ช่องนี้เป็นช่องที่ตุ๊กตั้งใจจะทำมาเพื่อใครก็ตามที่อยากจะมาขายออนไลน์ และอยากที่จะมารู้จักชีวิตแม่ค้าที่เริ่มจากศูนย์จริงๆ ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจนะคะ อยากได้คลิปแบบไหน อยากอยากได้ความรู้อะไร คอมเมนต์ไว้ข้างใต้ได้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ เจอกันทุกวัน หกโมงเย็นถึงสามทุ่มมาช่วยซื้อของด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ